หนาวนี้เที่ยวไหนดี เราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ดอยพุยโค อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จุดชมวิวทะเลหมอกแบบ 360 องศา เราเดินทางด้วยรถเก๋ง ใครขับรถไม่แข็งรถเก๋งไม่แนะนำนะคะ ระหว่างทางขึ้นก็จะเป็นถนนลูกรัง ทางแคบหวาดเสียวหน่อยๆ แต่วิวทิวทัศน์ก็สวยงามตลอดเส้นทางเลยทีเดียว จอดรถไว้ด้านล่างแล้วเดินขึ้นดอยกัน เราว่าที่นี่เป็นดอยที่เหมาะกับผู้ที่อยากเริ่มต้นเดินป่ามากเลยค่ะ เพราะเดินขึ้นไปแค่ 850 เมตร ก็เจอวิวภูเขาสุดอลังการแบบนี้แล้ว บริเวณด้านหน้าจุดชมวิว จะเป็นระเบียงแนวยาวที่มีต้นเดียวดายยืนต้นอยู่ลำพัง ให้ผู้คนได้เข้าไปถ่ายภาพตรงจุดนั้น เป็นองค์ประกอบที่สวยงามมากเลยทีเดียว ไว้มาใหม่ครั้งหน้าจะเอาหมอกมาฝากทุกคนให้ได้เลยค่ะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจอ้ายไปให้ถึง